สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ กับตั้มนักกำแพงเพชรวันนี้มารีวิวเหรียญกรมหลวงชุมพรครับ รุ่นแรกของหลวงพ่อพัฒน์บุญยกาโมครับ วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับผมวันนี้เรามา โชว์รุ่นแรกนะครับ เป็น รุ่นแบบลุ้นเนื้อครับลุ้นเนื้อว่าข้างในจะเป็นเนื้ออะไรสีอะไรลงยาสีอะไรโค้ดอะไรเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ มาชมพร้อมๆกันครับเพื่อนๆมา อันนี้เป็นลุ้นนะครับ สดๆเลยครับ อันนี้ได้มาหมาดเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ รับชมนะครับ ถ้าสนใจ อยากได้ไปบูชาก็ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้ครับ ก็ติดต่อมาได้ครับ แบ่งปันครับผม มาลุ้นกันครับ วันนี้ถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับ จะ ถวายพวงมาลัยน้ำแดงให้นะครับ วันนี้ โอ้โห มา ดูครับเพื่อน เป็นเนื้ออะไรครับ โอ้โหทองทิพย์ลงยาชมพูครับ สุดยอดสวยงามมากครับ ตรงวันพอดีเลยคนเกิดวันอังคารนะครับ สีชมพู ตรงวันมากครับ เรามาดูโค้ดกันโค้ดอะไรครับนี่ เป็นโค้ด3หลักนะครับ โค้ด13139นะ139ครับ ด้านหน้าเป็นกรมหลวงชุมพรครับ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อพัฒน์บุญยกาโมครับ ออกแบบมาสวยงามมากครับ ลงยาสีสันสวยงามมากครับ สุดยอดครับ มาครับอันนี้องค์ที่2ครับ มาลุ้นกัน จะได้เนื้อเงินหรือเปล่านะครับ
อันนี้ของผมอะ
อันนี้จะได้เนื้อเงินหรือเปล่ามาลุ้นกัน เพื่อนๆช่วยเชียร์ด้วยครับเพื่อนๆ บารมีหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ผู้แกะโดยวาวาพรีเซนต์นะครับ ติดตามที่ช่อง YouTube ท่านได้นะครับ เป็นเนื้ออะไรครับ เป็นเนื้ออะไรครับ ทองทอง โอ้โห เป็นลงยาแดงครับเพื่อนๆ
โอ้
โอ้ยสวยมากครับ
ยาแดง
สวยมากครับ ยาแดง โอ้โห
number อะไร number อะไร
เป็น number นะครับ number อยู่
โอ้เลขครับ
number 281ครับ
อือหือ
281
ถ้า 285 เสียกลมหนึ่งเลยเนี่ย
โอ้ยสีแดงสวยมากๆครับเพื่อนๆ สวยมากครับ สุดยอดสุดยอดสุดยอดครับ
อืม
เดี๋ยวมาลุ้นอีกองค์นึงครับ มาลุ้นอีกองค์นึง
อันนี้ของผม ไหนไปชมหน่อย